ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลคำหนึ่งคำอาจพาไปไกล ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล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 
สวัสดีครับกบนอกกะลาคืนวันนี้ว่าด้วยเรื่องของปูเค็มในจานส้มตำนะครับอาหารที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็กินกันเป็นประจำแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารคุ้นตานะครับแต่ว่าเรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับปูเค็มในจานส้มตำตั้งแต่คำถามง่ายๆที่ว่าปูที่เรากินนั้นเป็นปูอะไร กบนอกกะลาในคืนวันนี้เราจะเดินทางสะกดรอยตามปูเค็มนะครับเพื่อตามไปดูว่าปูที่เรากินนั้นมาจากไหนมาได้อย่างไรแล้วเดือนเดือนหนึ่งเรากินปูเค็มกันมากน้อยแค่ไหน ในความเค็มของปูยังมีความรู้อะไรบ้างที่ทั้งคนกินปูเค็มและไม่กินปูเค็มควรที่จะต้องรู้นะครับเดินทางไปบนเส้นทางสายปูเค็มกับกบนอกกะลาคืนวันนี้ครับ
จะรับอะไรบ้างคะ เอาตำไทยใส่ปูค่ะ ตำปูมาแล้ว
อ่า วันนี้เรามานั่งกินส้มตำนะครับที่ร้านส้มตำเจ้าประจำแถวแถวลาดพร้าวครับ
ค่ะส้มตำนี่เป็นอาหารที่ใครๆก็รู้จักแล้วก็เป็นอาหารที่ยอดนิยมของคนไทยก็ว่าได้ค่ะ
ครับจะว่าไปแล้วแทบจะทุกตรอกซอกซอยไม่ว่าจะเป็นร้านส้มตำตามเพิงไม้เล็กๆนะครับจนเรียกว่าร้านส้มตำระดับขึ้นห้างที่ไหนที่ไหนก็จะมีคนกินส้มตำกันเยอะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะส้มตำเนี่ยมันก็มีหลายตำนะคะไม่ว่าจะเป็นตำไทยตำปูตำลาวตำปลาร้าตำซั่วแต่ว่าอยากรู้นะคะว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาชอบกินตำอะไรกัน
ตำปู
ตำปู
ตำไทยอ่ะ
ตำปู
ปูปลาร้า
ตำปลา
ตำไทย
ตำปู ปูปลาร้าตำปูกินส้มตำปูดีกว่า
ไทยปูปูปู
ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่นี่จะชอบกินส้มตำปูกันนะ จนบางครั้งทำให้อดสงสัยไม่ได้นะครับว่าทำไมกินส้มตำแล้วต้องใส่ปู
ปูมันเป็นปูเค็ม มันก็มันออกเค็มๆแหละเขาชอบเค็มๆเปรี้ยว
แต่งกลิ่นครับ
ไม่ทราบอะค่ะ
ใส่แล้วมันเลยดีครับ เพิ่มรสชาติ
แซ่บขึ้น
ไม่ทราบครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถ้าไม่ใส่ปูก็ไม่ใช่ส้มตำปูเลยครับ
แซ่บมันแซ่บ
ก็ไม่ทราบนะตั้งแต่เกิดมาก็กินกันแล้วนะ
แล้วก็เป็นปูอะไร
ไม่รู้ครับ
ปูแสมปูดำ
ปูน้ำจืดนะครับ
ปูแป้นปูนา ปูตายแล้ว
และปูมาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
จากป่าชายเลน
ห้องน้ำมั้ย
นากุ้งอ่ะ ข้างๆนากุ้งมันจะมีปู
เออมาจากนา
กบนอกกะลาในคืนวันนี้นะครับเราจะเดินทางออกนอกจานส้มตำเพื่อไปสะกดรอยตามปูเค็มนะครับไปดูว่าปูที่เรากินนั้นเป็นปูอะไร มาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วที่สำคัญกว่าจะได้ปูมาตำส้มตำนั้น ยากลำบากสักแค่ไหนนะครับ
ค่ะแล้วก็จะได้รู้กันว่าปูเค็มในจานส้มตำเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราอย่างไรกันบ้าง
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้กระโดดออกนอกจานส้มตำแล้วก็กระโดดออกนอกกะลาด้วยนะครับเพื่อไปสะกดรอยตามปูเค็มกับกบนอกกะลาคืนวันนี้ครับ จะเปิดดูข้างในได้ไหมพี่ว่าในปี๊บนี้มีอะไรบ้าง
ทางต่อไป
ปูเต็มเลย